บ้านกระต่ายพรรณนิภาเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเจ้าของฉายาสาวน้อย 200 ล้านวิว เพราะว่ามีเพลงฮิตออกมาให้ติดตามกันมากมาย แถมก่อนหน้านี้ก็ยังตกเป็นข่าวใหญ่ด้วยล่ะค่ะ หลังจากที่เปิดตัวสามีและลูก ซึ่งสามีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นอาจารย์ที่ปลูกปั้นให้เป็นนักร้องดัง อย่างครูไพบูลย์แสงเดือนนั่นเอง ซึ่งแม้เรื่องราวความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ก็ต้องยอมรับเลยละว่า ในเรื่องของความสามารถรวมถึงความกตัญญูกระต่ายก็ไม่แพ้ใครเลยละค่ะ เพราะเป็นสาวน้อยวัย 15 ปีที่อยากจะหารายได้มาจุนเจือครอบครัว จนได้เจอกับครูไพบูลย์ที่ได้เห็นแววในตัวเธอ จึงได้นำมาขัดเกลาฝึกร้องเพลง ซึ่งมีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง ซึ่งเพลงที่ทำให้ดังเพียงชั่วข้ามคืนคือ เมาแล้วกะคิดฮอด เพราะตอนนั้นก็ 90 ล้านวิวไปแล้ว และหลังจากที่เพลงนั้นได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก ครูไพบูลย์ก็ได้เปิดค่ายเพลงอย่างจั่วจ้าสตูดิโอ และปล่อยเพลงแรกของค่ายอย่างสันดานเก่าออกมาให้ติดตามกัน ซึ่งตอนนี้ก็ทะลุ 200 ล้านวิวไปแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ประสบความสำเร็จ และได้ฉายาสาวน้อย 200 ล้านวิว เจ้าตัวก็ได้ช่วยครอบครัวปลดหนี้ รวมถึงสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคนในครอบครัวด้วยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าบ้านของเจ้าตัวจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่า เรียกได้ว่าบ้านหลังใหม่ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าตัวนั้น สวยและน่าอยู่มากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านสองชั้นที่เน้นตกแต่งแบบเรียบง่าย เอาเป็นว่าในเรื่องของความสามารถและความกตัญญูก็ต้องชื่นชมจริงๆค่ะ